มื้อนี้ที่เซี้ยงไฮ้เราอยู่กันที่ร้าน TaoTaoJu สาขา xin tian di ค่ะ ร้านสวยดูดี พนักงานก็บริการดีมากๆ เมนูอาหารเขาก็มีรูปให้ดูด้วย ระหว่างรออาหารก็จิบชาร้อนๆกันก่อนค่ะ อุปกรณ์พร้อม เมนูแรกพี่โอแนะนำให้เป็นไฮไลท์เลย มาแล้วต้องสั่งค่ะ หมูแดงหมูกรอบ ถ้วยจิ้มจะเป็นน้ำตาลกับมัสตาร์ด ห้ามพลาดเลยค่ะเมนูนี้ ตามมาด้วยฮักเก๋า ฮักเก๋าไส้กุ้งลูกโตมากค่ะ ที่สำคัญอร่อยด้วย ส่วนที่เห็นสีสันสดใสนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดห่อกุ้ง อร่อยอีกแล้วชอบสุดๆเลย สมกับเป็นร้านที่ได้รับรางวัลมิชลินมาแล้วหลายปี เป็นมื้อที่อร่อยและรู้สึกผ่อนคลาย เพราะในร้านคือบรรยากาศดีมากๆ ข้าวผัดมาแล้วนี่ก็คือข้าวผัดไข่กุ้งสับ ไข่ของเขาจะทำแปลกนะคะ เป็นฝอยๆ คล้ายๆฝอยทอง รสชาติดีด้วย อีกหนึ่งเมนูแนะนำก็คือเต้าหู้ทอด จะมีความกรอบนอกนุ่มในเป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านนี้เลย พี่โอชอบทุกเมนูเลยค่ะ แต่ถ้าชอบสุดๆก็จะเป็นเมนูหมูแดงหมูกรอบ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดห่อกุ้ง ยังไงก็ตามมาเซี้ยงไฮ้แล้วอย่าลืมมากินร้านนี้นะคะ TaoTaoJu และสาขาที่พี่โอมากินก็คือ xin tian di บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ